ก็ครับ support เราช่วยเราดีกับเรานะครับน่ารักกับพวกเราทั้ง PROXIE แล้วก็ทีมเบื้องหลังของพวกเราทุกคนนะครับผมขอบคุณที่ทำให้เราหายเหนื่อยได้นะครับในวันที่เราเหนื่อยข้อความของทุกคนสำคัญกับพวกเรามากๆนะครับถึงแม้ว่าเดี๋ยวนี้เราจะไม่เข้าไปดูแต่อองลีรู้จากพี่ๆนะครับอองลีตื้นตันแล้วก็ happy มากๆนะครับที่ทุกคนให้กำลังใจเราตลอดเวลาทุกครั้งที่เรากลับจากทุกๆโชว์นะครับทุกๆปล่อยซิงเกิลอะไรอย่างเงี้ยครับผมขอบคุณมากๆนะครับก็ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ แต่จริงๆแล้วยังไม่หมดนะ